ตอนที่ 114 กระบวนท่าพลุไฟสงคราม ในช่วงเวลานี้แม้ทั้งสามจะกำลังส่องสโคปอยู่ แต่ก็หาร่างของฉินเฟิงไม่พบแล้ว ปัจจุบันไม่ใช่แค่หวังเฉินและคนอื่นๆที่กำลังสังเกตฉินเฟิง ยังมีผู้ใช้พลังบางคนที่รอดชีวิต เมื่อได้ยินถึงเสียงนี้ คนแล้วคนเล่าก็ทยอยกันออกมาตรวจสอบสถานการณ์ ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยว่าจะมีคนไปกระตุ้นแม่พันธุ์แมงมุมขาเลือดเหล็กอย่างกระทันหัน ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นช่วงเวลากลางคืนที่สัตว์ร้ายทรงพลังที่สุด ในระยะห่างออกไปเพียงหลายกิโลเมตร ผู้คนรู้สึกราวกับว่าตนกำลังเฝ้ามองดูมือปืนผู้ยิ่งใหญ่ระดับตำนาน แต่น่าเสียดายที่มือปืนอ่อนแอในการต่อสู้ระยะประชิด หากถูกแม่พันธุ์แมงมุมนั้นจับได้ เขาคงตายอย่างไม่ต้องสงสัยทำไมต้องทำอะไรไร้สาระแบบนั่นด้วยนะ แบบนี้พวกแมลงก็ยิ่งอยู่กันไม่สงบนะสิ ทุกท่านคงนึกออกกันว่าหากฝั่งมนุษย์ได้ยินเสียงต่อสู้นี้ ทางฝั่งแมลงสัตว์ร้ายก็ต้องย่อมได้ยินเช่นเดียวกัน แมลงทั้งหมดที่ได้ยินเสียงต่างมุ่งตรงไปยังทิศทางของฉินเฟิง ท่ามกลางความมืดมิด ด้วยการช่วยเหลือของศิลานรก ส่งผลให้ ability ธาตุมืดของฉินเฟิงแข็งแกร่งขึ้นอย่างมหาศาล ซ่อนเงาของเขากระทั่งราชันสัตว์ร้ายก็ไม่อาจหาพบ เพราะฉินเฟิงคือราชันแห่งความมืด ช่วงเวลาค่ำคืนคือโลกของเขา ม้าศึกค่อยๆปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบ ลำแสงแห่งความมืด รังสีอันมืดมิดถมทับลงบนแม่พันธุ์แมลงมุมอย่างเงียบๆ ช่วงเวลานี้พลังของรูนมืดระเบิดออก พลังของมันมีเพียงพอที่จะทำลายเซลล์จนเหี่ยวแห้ง อำนาจและความแข็งแกร่งของแม่พันธุ์ค่อยๆถดถอยลง นี่เองคือผลลัพธ์ที่ฉินเฟิงต้องการ เพราะชัดเจนว่าแม่พันธุ์แมงมุมในสภาพสมบูรณ์เต็มร้อย ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะต่อกร จังหวะเดียวกันกับที่ฉินเฟิงปลดปล่อยพลังพิเศษออกมา แม่พันธุ์แมงมุมก็สามารถตระหนักถึงตำแหน่งของฉินเฟิง พรวด ใยแมงมุมขนาดใหญ่ถูกพ่นออกไป ฉินเฟิงดีดตัวถอยออกไปอย่างรวดเร็ว ใยแมงมุมกระทบเข้ากับตัวอาคารเบื้องหลังฉินเฟิงในทันที และติดหนึบอยู่ที่นั่น บางส่วนของใยกระทบเข้ากับหน้าต่าง แต่ถึงขั้นสามารถบดขยี้หน้าต่างจนแหลกได้โดยตรง เห็นแบบนี้คุณคงสามารถจินตนาการได้ใช่หรือไม่ว่า แรงปะทะของมันน่ากลัวมากเพียงใด แม่พันธุ์แมงมุมขยับขาทั้งแปด หมุนวนกลับไปมารอบๆ คอยสาดสายตาอันน่าสยดสยองเข้าไปในความมืด แต่แล้วจู่ๆมันก็ลื่นไถลอย่างกระทันหัน นั่นก็เพราะ เคร่ง บังเกิดเสียงเชือดเฉือนอันคมชัด พร้อมกับร่างฉินเฟิงที่ถูกเปิดเผยออกมา ท่ามกลางความมืดมิด ดาบกษัตริย์ครามสาดแสงสีทองดังดวงดาวสุกสกาว อาวุธที่ทรงพลานุภาพ สามารถตัดปลายเท้าของแม่พันธุ์แมงมุมระดับราชันได้ในพริบตา แต่แรงปะทะของมีดก็ทำให้ฉินเฟิงปลิวขึ้นไปในอากาศเช่นกัน ช่วยรับฉันทีเจ้าม้าศึก แรงดีดจากการถูกฟาดฟัน ถูกทำให้รุนแรงน้อยลงโดยม้าศึก ถึงกระนั้นฉินเฟิงก็ยังกระเด็นเข้าใส่ตึก จนหน้าต่างทั้งตึกแตกกระจาย พรวดไม่รอให้พักหายใจ เส้นใยแมงมุมพุ่งตามเข้ามาในทันที ฉินเฟิงเร่งหลบลี้อย่างรวดเร็ว แต่ใยก็ไปติดตามผนัง เริ่มบดบังหนทางของเขา แบบนี้ไม่ดีแน่ สีหน้าของฉินเฟิงแปรเปลี่ยนกลับกลาย ใบมีดมิติ เมื่ออยู่ในตึกเป็นมุมอับสายตา ไปหลีที่ไม่เคยเคลื่อนไหวใดๆ ในที่สุดก็เริ่มลงมือ ใบมีดมิติตัดใยแมงมุมหนาระดับราชันได้อย่างง่ายดาย แม่พันธุ์แมงมุมที่เดิมทีไต่มาตามเส้นใย ร่วงตกลงไปอย่างกระทันหัน แต่อีกเส้นใยแมงมุมก็พุ่งตามมาติดๆ ไล่ล่าฉินเฟิงไม่หยุดยั้ง กรุบกรุบ อาคารทั้งหลังสูง7ชั้น และอยู่ในย่านชุมชนระดับสูงของเมืองหาน ซึ่งหมายความว่าโครงสร้างของมันย่อมมั่นคงแข็งแกร่ง แต่เวลานี้กลับไม่สามารถรองรับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากราชันสัตว์ร้ายได้ แม่พันธุ์แมงมุมกระทุ้งปลายเท้าแหลมของมันอย่างดุเดือด จนมุมหนึ่งของกำแพงอาคารระเบิดออก ฉินเฟิงกระโดดขึ้นควบม้าศึกรีบพุ่งออกจากรูรั่วอาคารที่พังทลายลงในทันที ชิ้นส่วนคอนกรีตเริ่มร่วงตกลงมา เศษฝุ่นมากมายฟุ้งกระจายไปทั่ว ระบำดอกไม้ไฟ ฉินเฟิงคว้าโอกาสนี้ ฝ่าฟันพันผ่านออกไปอย่างรวดเร็ว มีดกษัตริย์ครามเฉือนเข้าใส่ปลายเท้าของแม่แมงมุม ท่ามกลางเปลวเพลิงใน ห้อง ปลายเท้าแหลมสองข้างของแม่พันธุ์ก็ถูกตัดสะบั้นขาดออกในทันที จี๊ด แม่แมงมุมกรีดร้องคลุ้มคลั่ง มันตวัดปลายเท้าแหลมที่เหลือ จ้วงแทงออกไป หมายจะสับฉินเฟิงให้เป็นชิ้น ฉินเฟิงควบม้าศึกหลบเลี่ยงอย่างรวดเร็ว โครม ตัวอาคารพังทลายลง ระบำดอกไม้ไฟประสานรูน ฉินเฟิงโพล่งออกมาอีกครั้ง บนมีดกษัตริย์คราม รูนไฟเริ่มสะท้อนแสงก่อเป็นรูปพัด ขณะเดียวกันกำลังภายในก็ถูกควบรวม ระเบิดออกอย่างบ้าคลั่ง เปลวไฟที่แต่เดิมพุ่งปะทุออกราวกับจุด ดวง แพร่กระจายขยายออกไปหลายสิบเมตร รู้ใช่หรือไม่ว่ากำลังภายในของฉินเฟิงนั้นทรงพลังเพียงใด ปัจจุบันมันเอ่อล้นราวกับน้ำหลาก โถมทับทั่วชั้นอากาศอย่างรวดเร็ว ในพริบตาเปลวเพลิงก็ห่อหุ้มทั้งแม่พันธุ์แมงมุมเลือดขาเหล็ก เปรี้ยง เปรี้ยง แมงมุมราชันดีดตัวขึ้นด้วยความตกใจ เปลวไฟเริ่มลุกไหม้แผดเผาร่างกายของมันอย่างรุนแรง มันหวาดกลัวจนเริ่มอาละวาด การดิ้นรนของมันก่อความเสียหายเป็นวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ ในพริบตาตึกรามใกล้เคียงก็ถูกทำลาย กลายเป็นซากปรักหักพัง แม่พันธุ์แมงมุมดิ้นรนอย่างคลุ้มคลั่ง ในที่สุดก็สามารถดับเปลวเพลิงบนร่างกายได้ ไม่รอช้า มันกระโจนเข้าใส่ฉินเฟิงในฉับพลัน ฉินเฟิงไม่กล้าที่จะต้านกลับตรงๆ เขาทำได้แค่กระตุ้นม้าศึก ควบมันให้วิ่งเตลิดไป การต่อสู้ครั้งนี้ดุเดือดเกินไปจริงๆ เสียงดังสนั่นสั่นสะเทือนไปทั้งตลอดทั้งเมืองหาน ฉินเฟิงอ้าปากหอบหายใจหนักหน่วง การต่อสู้กับแม่พันธุ์แมงมุมเริ่มมาถึงจุดเดือด รับมือยากจริง ฉินเฟิงทราบดีว่านี่เป็นเพราะแม่พันธุ์แมงมุมมีขนาดใหญ่มากเกินไป มีความแข็งแกร่งของมันพอๆกับชุดคลุมดำกระหายเลือด แต่เนื่องจากตัวของชุดคลุมดำเล็กกว่า ไหนจะภูมิคุ้มกันพลังมืดของเขา มันจึงช่วยลดทอนความยากลำบากที่ฉินเฟิงต้องเผชิญในการต่อสู้นั้นได้ แต่สถานการณ์ตอนนี้ไม่สู้ดีอย่างเห็นได้ชัด เขาแทบไม่ต้องเปลืองแรงใดๆในการต่อสู้กับชุดคลุมดำกระหายเลือด แต่ต้องคอยหลบหลีกแมงมุมยักษ์ระดับราชัน ฉินเฟิงถึงขั้นต้องทุ่มด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดที่เขามี ถ้าไม่ใช่เพราะม้าศึก ฉินเฟิงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาถูกบดขยี้ตายไปกี่ครั้งแล้วระหว่างหลบหนี แน่นอนก็ใช่ว่าฉินเฟิงจะไม่คืบหน้าซะทีเดียว เพราะเวลานี้สามปลายเท้าแหลมของแม่พันธุ์แมงมุมถูกตัดออกไปแล้วโดยฉินเฟิง ควรจะถึงเวลาที่เราหยุดพักสักครู่ ซ่อนเงา ฉินเฟิงประสานรวมไปกับความมืด เก็บออมแรงก่อนที่จะเตรียมออกไปต่อสู้อีกครั้ง การต่อสู้ดำเนินไปอย่างยาวนาน เวลาล่วงเลยไปกว่า2 ชั่วโมงเต็ม จนปัจจุบันเริ่มปรากฏเส้นแสงขึ้นบนขอบฟ้า อีกไม่นานก็จะสว่างแล้ว หากแสงแดดสาดส่องมาถึง เวลานั้นฉินเฟิงคงตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ เมื่อนึกถึงจุดนี้ ฉินเฟิงเลยตัดสินใจที่จะลองเสี่ยงดู เสี่ยวไป ฉินเฟิงเรียกเสี่ยวไปเข้ามาหาเขา อีกสักพักพวกเราจะ teleport ไปตรงนั้น เข้าใจไหม มือของฉินเฟิงชี้ไปตรงท้องน้อยของแม่พันธุ์แมงมุม ในตำแหน่งที่เขาเคยยิงกระสุนปืนใหญ่ย้ำนับสิบลูก เข้าใจแล้ว เสี่ยวไป๋พยักหน้า อันที่จริงหากฉินเฟิงให้ไปหลีกลายเป็นร่างจิ้งจอก มันก็คงจะเป็นเรื่องง่ายที่จะต่อกรกับแม่พันธุ์แมงมุม แต่ฉินเฟิงไม่ต้องการให้ไปหลีเผยตัว กระทั่งใบมีดมิติก็ยังใช้ในยามวิกฤตเท่านั้น และตอนนี้มาถึงช่วงเวลาวิกฤตที่ว่าแล้ว แม่พันธุ์แมงมุมกำลังคลืบคลาน ฉินเฟิงพาเสี่ยวไปไปยังมุมอับสายตาและจังหวะนี้แหละ ไปเลย ฉินเฟิงตะโกนอย่างรวดเร็ว ไปหลีพาฉินเฟิงไปเก็บมัน หายวับไปในทันที วิสัยทัศน์ในแนวสายตาเปลี่ยนแปลง ฉินเฟิงเงยหน้าขึ้น และพบว่าตนมาถึงตำแหน่งส่วนท้องน้อยของแม่พันธุ์แมงมุมแล้ว รอบกายเขาเต็มไปด้วยเส้นขนยาวกว่า1 เมตรผุดออกมาตามผิวหนัง มันคล้ายกับหนามแหลมคอยปกป้องทิ่มแทงศัตรู ฉินเฟิงเลือกปรากฏตัวที่นี่เพราะเป็นจุดเดียวที่เกิดร่องรอยบาดแผลบนตัวของแมงมุม จึงไม่มีขนแหลมอยู่บนตัวของมัน หากฉินเฟิง teleport คลาดเคลื่อนไปเพียงนิดเดียว เขาคงถูกขนที่ปกป้องคอร่างของมันเจาะทะลุไปแล้ว กระบวนท่ามีดเพลิงผลาญพลุไฟสงคราม ฉินเฟิงเบี่ยงสะบัดมีดกษัตริย์ครามออกไป เพียงพริบตาปรากฏการณ์ที่อัดแน่นก็ระเบิดออกมาจากมีดกษัตริย์คราม บนมีดปรากฏไอร้อนพวยพุ่งขึ้น รูนเกิดการสั่นสะเทือน เพลิงโลกันราวกับลาวาทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้า เส้นแสงเปลวเพลิงนี้เจาะท้องแม่พันธุ์แมงมุมในทันที ล้วงลึกเข้าไปอย่างต่อเนื่อง ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดยั้ง ทะลวงฝ่าเนื้อช่วงหน้าท้องใหญ่ ทะลุออกกลางหลังของมัน บุ้ม ลำแสงเปลวเพลิงทะยานเชื่อมต่อกับผืนฟ้า จากนี้ดั่งพลุไฟที่พวยพุ่งเป็นร้อยเมตร ตลอดทั้งเมืองหานสว่างไสวด้วยแสงสีแดงสดลูกนี้